เบะปากมองบนแล้วหนีคนสามประเภทนี้ค่ะ คนแรกก็คือคนที่ขี้บ่น เจออะไรก็บ่น เจออะไรก็ตำหนิ ไม่เคยชมอะไรเลย เห็นแต่ข้อเสียในทุกสิ่งอย่างในทุกคนในทุกสิ่งบนโลกนี้ คนประเภทนี้ค่ะ คุณต้องมองบนแล้วรีบหนีไปให้ไกล เพราะไม่ว่าคุณจะทำดีเท่าไหร่ เขาก็จะมองไม่เห็นค่ะ คนประเภทที่สองคือคนที่ขี้วิจารณ์ค่ะ เจออะไรก็มีแต่ข้อติ เจออะไรก็วิจารณ์เรื่องชาวบ้าน เรื่องครอบครัวคนอื่น เรื่องการงานของคนอื่น ลืมวิจารณ์อย่างเดียวค่ะ ลืมวิจารณ์ตัวเองค่ะ ลืมหันกลับมาดูค่ะว่า อ้าว ที่ไปว่าคนอื่นเนี่ย มาดูตัวเอง เอ๊ะ กูก็ไม่ได้ไปถึงไหนเลย คนประเภทนี้ก็คือต้องมองบนให้ไวเลยค่ะ และประเภทที่สามนะคะ คือพวกคิดลบค่ะ เจออะไรเนี่ยก็ตีเลวร้าย เจออะไรก็ตีให้เป็นปัญหา เจออะไรก็ไม่เคยเห็นข้อดี คนประเภทนี้น่ากลัวมากๆค่ะ เพราะไม่ว่าชีวิตคนคนนั้นจะเห็นสิ่งที่สวยงามเยอะขนาดไหน เขาก็จะมองไม่เห็นอยู่ดีเหมือนกันค่ะ ถ้าคุณยิ่งทำดีขนาดไหน ถ้าอยู่กับคนคิดลบ เขาก็จะคิดลบได้ทุกเรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนสามประเภทนี้เบะปากมองบนแล้วรีบหนีให้ไกลเลยนะคะ